สวัสดีครับไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามาอ่านกราฟหุ้นกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ยกมา 4 ตัวนะครับ ทั้งคนขอเข้ามาแล้วก็สิ่งที่ผม add เข้าไปด้วยนะครับ ตัวแรกได้แก่ BBL นะครับ ตัวที่ 2 SCC นะครับ ตัวที่ 3 เป็น TASCO และตัวสุดท้ายเป็น TISCO นะครับ ชื่อคล้ายกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภาพรวมในอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาดูตัวแรกกันนะครับ ก็คือตัว BBL นะครับ อันนี้เป็น time frame ที่เป็น 1 เดือนนะครับ 1 แท่งเท่ากับ 1 เดือนนะครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับ มันเคยทำจุดสูงสุดไปแล้วนะครับ แล้วมันก็ลงมาต่ำนะครับ สักพักหนึ่งมันก็ขึ้นไปอีกนะครับ ปี 2017 2018 2019 เนี่ยมีการขึ้นไปได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาเนี่ยทำแนวโน้มขาลงมาตลอดเลยนะครับ ยิ่งมาช่วงนี้นะครับ ช่วงที่พอเข้าปี 2019 2020 เนี่ยดิ่งลงมาตลอดเลยนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่านะครับ 1 คือตัวกลุ่มของธนาคารเองเนี่ยนะครับไม่ได้ลงมาเฉพาะช่วงโควิดนะครับ มันลงมาเนี่ยคือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจซบเซาบ้านเราเนี่ยมันมีมาสักพักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 3-4 ปีให้หลังเนี่ยเราก็จะเห็นกราฟมันเป็นทิศทางแนวโน้มขาลงมาตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เองนะครับถ้าดูจากสัญญาณ indicator นะครับก็เป็นจุดที่มันค่อนข้างต่ำแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดในมองในมุมของกราฟมันจริงๆเนี่ยก็เป็นช่วงที่น่าสะสมแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ต้องอย่าลืมว่าตัวกราฟสัญญาณเทคนิคเนี่ยมันบอกว่ามันลงมาต่ำนะครับ แต่สิ่งที่เรายังไม่ได้คาดการณ์ต่อไปนะครับว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดเศรษฐกิจแย่มากนะครับหรือว่าธนาคารปล่อยให้คนอื่นมากู้ได้เยอะนะครับ ก็อาจจะมีผลกระทบถ้าเกิดกรณีที่ คนไม่สามารถที่จะมาชำระหนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงบการเงินเนี่ยต้องไปดูนะครับว่าปัจจุบันนี้ยังกำไรอยู่หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมดูประกาศของไตรมาสแรกปี 63 เนี่ย BBL น่าจะยังกำไรอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ย quarter 2นี่แหละเป็นจุดวัดเลยนะครับ เพราะว่า quarter 2เนี่ยเป็นการที่ว่ามันมีเรื่องของเราต้องมาช่วยในเรื่องของภาระหนี้ของประชาชนนะครับ ทีเนี้ยมันอาจจะมีผลกระทบได้นะครับ ก็ต้องระวังไว้ด้วยในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าเป็นปัจจัยทางกราฟเทคนิคเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันมีการที่ย่อตัวลงมาต่ำนะครับ ในถึงจุดที่แบบสะสมพลังเพื่อจะขึ้นไปได้นะครับ ในส่วนของกราฟ week นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ก็เดือน 4 เดือนเมษาเนาะ หลังจากที่มันลงไปจุดต่ำสุดแล้วมันมีจุดกลับตัวขึ้นมานะครับ เนี่ยผมเดาว่าตรงนี้มันยังเป็นการ rebound นะครับ ซึ่ง rebound ไปถึงไหนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ แต่อยากจะให้ตีกราฟไว้นิดนึงนะครับ ผมเอาสัก ต้นปีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองตีกราฟไว้ให้ดูนะครับ ถ้าเราดูกราฟตรงนี้นะครับ กราฟตรงนี้เป็น trend line ที่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นนะครับ 1 มันลงแล้วแหละนะครับ พอมันลงมานะครับ ตอนนี้เราเห็นตรงนี้เป็น TD Sell 9 นะครับ นั่นหมายความว่าตัว TD Sell 9 เนี่ยบ่งบอกอะไรนะครับ บ่งบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแรงขายที่มันพยายามขายเททิ้งลงมาเนี่ยมันหมดแล้วนะครับคำว่าหมดแรงปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆกลับตัวได้นะครับ พร้อมกับสัญญาณข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวSto RSI นะครับ เปลี่ยนสีนิดนึง เดี๋ยวอ่านไม่ออกนะครับ Sto RSI นะครับ Stochastic RSI เนี่ยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าถ้าเกิดมีการตัดขึ้นนะครับ โดยที่มันอยู่ใต้กราฟแบบนี้นะครับ ใต้สีม่วงๆเนี่ยนะ มันหมายความว่า มีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นได้นะครับ แปลว่ามีตัว volume เนี่ยเข้ามาโมเมนตัมมันเปลี่ยนจากการขายเนี่ยเริ่มจะเป็นการซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่มันจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ รวมถึงกราฟตรงนี้นะครับ นี่ อันเนี้ยสัญญาณ MACD เนี่ยมันมีจุดตัดที่ว่ามันกำลังจะตัดขึ้นแบบนี้นะครับ มีจุดตัดแบบนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ MACD เนี่ยมันเป็น indicator ที่วิ่งช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Sto เนี่ยมันบอกก่อนนะครับ แล้วก็ตัว TD Sequential เนี่ยมันบอกก่อน เพราะว่ามันเป็น indicator ที่มัน forecast ไปในอนาคตนะครับ รวมถึงดู momentum แต่ MACD เนี่ยมันเอาราคามาคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันก็ทำจุดตัดจะตัดขึ้นแล้วเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มเนี่ยตรงนี้มีความสดใสพอสมควรที่จะขึ้นไปได้นะครับ แต่ถามว่าขึ้นไปถึงไหนเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่ามันเริ่มมีไต่มาประมาณสัก5 week แล้วนะครับที่มันขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นจุดที่เราสามารถที่จะสะสมได้แล้วหรือยังนะครับโอเคครับ ทีนี้ผมจะใช้อีก tools หนึ่งนะครับที่เรียกว่า Fibonacci นะครับในการที่เราจะมาลากกันแล้วก็ดูว่า จุดที่มันเป็นไปได้เนี่ยมันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ จริงๆเนี่ยเวลาเราวาดเนี่ยเราก็ต้องวาดประมาณนี้นะครับจากจุดสูงสุดนะครับจนมาถึงจุดต่ำสุดนะครับ ผมขอเอาแค่ตรงนี้พอนะเราจะได้เห็นภาพแค่ ไม่ต้องไกลมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะตีไว้ประมาณนี้ นะครับโอเค สิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพอมันลงมาทำจุดต่ำสุดนะครับที่เรา mark ไว้ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นต่อไปก็คือว่ามันมีการกลับตัวแล้วนะครับ ทีนี้กลับตัวนะครับ จุดที่มันจะไปทดสอบเนี่ย เห็นไหมผมจะไฮไลท์ไว้ตรงนี้เป็นเส้นปะนะครับ เส้นปะจริงๆเนี่ย เส้นปะตรงนี้มันคือเส้นปะที่เป็นแนวรับแนวต้านเก่านะครับ ส่วนเส้นสีฟ้ากับสีเทาที่มันตัดกันเนี่ยตรงนี้มันเป็นสัญญาณจากตัว ฟิโบนัชชีนะครับ เป็นเลขมหัศจรรย์นะครับ ว่าเวลาส่วนใหญ่แล้วกราฟมันวิ่งมันชอบวิ่งไปแบบไปชนแนวตรงนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ อย่างเช่นเราดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ ว่าตรงนี้นะครับขึ้นมาจนถึงข้างบนนะครับ ซึ่งเราเป็นปักไว้ที่จุดสูงสุดนะครับ ทีนี้เวลามันลงมานะครับ ถ้ามันลงทะลุแดงได้เนี่ย มันจะ confirm ว่ามันเป็นลงเยอะนะครับ ก็คือลงทะลุมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือการตีกลับตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในกรอบแค่นี้ มันจะไม่ไปไกลกว่าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใช้เป็น1สัญญาณที่เอาไว้ดูได้นะครับ ว่าตัวเลขสำคัญตรงนี้มันจะวิ่งไปได้ถึงไหนบ้างนะครับ ทีนี้ในส่วนของตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ มันวิ่งขึ้นมาเนี่ยทะลุเส้นนี้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มณปัจจุบันนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาเพื่อมาเจอเส้นนี้นะครับ ซึ่งเส้นนี้ตรงนี้นะครับอยู่ที่ 124 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 124 โอกาสที่มี แนวโน้มที่จะมีโอกาสวิ่งขึ้นไปเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่ามันสามารถวิ่งลงกลับมาที่เส้นเดิมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของผมนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นจาก indicator ที่มันวิ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันสามารถคงไปได้แหละครับ 124 เนี่ย แต่ถามว่า 124 แล้วจะทะลุขึ้นไปได้เพื่อไปเป้าต่อไป 135.5 หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องว่ากันอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป้าตอนนี้ 111 บาทนะครับ เป้าถัดไปเลยนะ target นะครับ ก็คือ 124 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ target แรกคือ 124 นะครับ ถ้ามันไปได้ก็จะดี ถ้าไปไม่ได้นะครับ แนวรับที่เราต้องเคลียร์ทิ้งก็คือ 108 นะครับสำหรับคนที่เล่นสั้นนะครับ 108 ก็ต้องเคลียร์ทิ้งแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้อีกว่าลงมาเสร็จแล้วเนี่ยจะกลับไปที่ 124 นะครับ หรือจะลงต่อไปลงไปอีกทีก็คือ 87.5 เลยกลับไปจุด low เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของ week เนี่ยผมมองว่า 124 เป็นเป้านะครับ ทีนี้ลองดูกราฟ day กันบ้างนะครับ กราฟ day เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเกิดผมมองกราฟ day เลยนะ สัญญาณ indicator เนี่ยบ่งบอกแล้วนะครับว่า RSI เนี่ยตรงนี้เป็นสัญญาณที่โมเมนตัมเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ คือหมดแรงซื้อนะครับ คือคนซื้อเยอะเกินไปนะครับ สะสมกันไปเยอะแล้วคือซื้อเยอะนะครับ พอซื้อเยอะเสร็จก็ต้องมีคนอยากระบายของนะครับ กราฟต่อไปที่เราจะเห็นก็คือเนี่ยน้ำเงินแดงก็จะวิ่งลงมาข้างล่างแล้วค่อยวิ่งขึ้นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามุมมองในกราฟ day นะครับกราฟวันเนี่ยจุดตรงนี้คือจุดที่ว่าต่อไปต้องลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ภาพเมื่อกี้ที่เราบอก 124 เนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาจนแบบ น่าจะมีความเป็นไปได้นี่เป็นขาลงแล้วนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับ ถ้าซูมเข้าไปเราจะเห็นว่าตรงนี้เกิด TD by 9 นะครับ นี่ TD by 9 นั่นหมายความว่าแรงซื้อเนี่ย อ่อนแล้วนะครับ หมายความว่าโอกาสที่จะเป็นขาลงสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มนะครับ พอเราดูครบทุกกราฟแล้วเนี่ย แนวโน้มของมันแนวโน้มของ week เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ แต่กราฟ day เนี่ยบอกแล้วว่าไม่มีแรงแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของ สัปดาห์นี้นะครับ BBL เนี่ยผมมองว่า ยังไม่น่าที่จะไปซื้อนะครับสำหรับใครที่จะซื้อหุ้นนะครับ รอให้มันลงมาย่อตัวก่อนนะครับ ก็อาจจะดูแถวๆนี้ก็ได้ครับ 108 อย่างที่บอกนะครับ เส้นนี้มันเป็นเส้นที่ว่าถ้าลงมาถึง 108 แล้วมันยังสามารถกลับตัวได้นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดสะสมนะครับ หรือว่าถ้ามันลงไปต่ำกว่านั้นเราค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้าณเวลานี้โอกาสลงดูแล้วน่าจะเยอะกว่าขึ้นนะครับสำหรับ BBL โอเค ตัวที่2นะครับก็คือตัว SCC นะครับหรือปูนซีเมนต์ไทยนั่นเองนะครับ เราจะเห็นจากกราฟมันนะครับว่าจริงๆตั้งแต่ปี 2008 เนี่ยช่วงที่มันต่ำสุดๆเลยนะครับ มันขึ้นมาเนี่ยได้เรื่อยๆเลยนะครับ จนมันมาเบรกเนี่ยอยู่ตอนปี 2016 นะครับ ก็เบรกหลุดไปบ้างนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำ sideway นะครับอยู่ประมาณสัก 2-3 ปีนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะลงนะครับ เนื่องจากว่าปี 2018 เราจะเห็นได้เลยว่ามีการทิ้งลงมานะครับ ฟื้นตัวกลับไปได้นิดหน่อยตอนปลายปีนะครับ หรือช่วงประมาณปี 2019 นะครับ พอ 2020 เจอโควิด -19 ก็ ลงไปตามระเบียบนะครับก็เนี่ยทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่ากราฟก็ยังดูเหมือนจะลงต่อนะเนี่ยมันยังดูแบบไปไหนไม่ได้นะครับสัญญาณเทคนิคบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับสัญญาณเทคนิคบอกว่าเนี่ยเข้าโซนที่ว่าเป็นโซนที่มีโอกาสจะขึ้นได้นะครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยกราฟมันยังเป็นแนวโน้มขาลงแบบชัดเจนชัดเจนเลยนะครับก็อาจจะยังไม่ได้สวยหรูมากนะครับแต่เราก็ได้เห็นสัญญาณของมันนะครับว่ามันมีTD Sell 9 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่ฟื้นกลับไปได้เหมือนกันนะครับแต่หลังจาก9มาเนี่ยมันยังลงต่อได้อีกนะครับแปลว่าแรงซื้อมันยังไม่ค่อยแข็งแกร่งพอนะครับโอเคครับในมุมมองของ week นะครับเราผ่านจุดตรงนี้นะครับคือจุดต่ำสุดของมันเนี่ยก็คือเดือนมีนาคมนั่นแหละนะครับก็พอผ่านไปได้นะครับก็มีการดีดตัวที่เป็นแท่งใหญ่ๆ2แท่งตรงนี้นะครับก็หมายความว่ามีแรง support มันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่พอขึ้นไปได้นะครับผ่านจากแนวรับแนวต้านเดิมเส้นนี้นะครับก็คือประมาณสัก300กว่า312นะครับโดยประมาณพอผ่านไปได้เนี่ยแท่งตรงนี้นะครับจนถึงตรงเนี้ยมันยังวิ่งแบบเอื่อยเฉอยครับไม่สามารถที่จะเลือกข้างได้ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสถ้ามองมุมมองใน week เนี่ย ยังบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะไปต่อหรือเปล่านะครับเพราะสัญญาณตรงนี้ก็เริ่มไปทำกราฟอยู่เหนือกราฟข้างบนแล้วหมายความว่าตรงนี้มีคนซื้อไปเยอะนะครับพอซื้อไปเยอะเนี่ยโอกาสลงก็มีนะครับ โอเคพอเรามาดูกราฟ day นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเนี่ยคือโซนที่เป็นโซนแนวแบบสุดท้ายแล้วเป็น low นะครับแนว low ตรงนี้ก็มีคนสะสมอยู่บ้างนะครับพอสะสมเสร็จปุ๊บนะครับมีการดีดขึ้นไปนะครับผ่านแนวรับแนวต้านเดิมได้ตอนนี้ทุกวันนี้ข้อดีของมันคือมันยังวิ่งอยู่เหนือแนวรับแนวต้านตรงนี้ได้นะครับแต่ถามว่าจะขึ้นไปจนถึงตรงนี้ได้หรือเปล่า383 บาทเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าการขึ้นมาครั้งนี้ตรงนี้ก็ไม่ได้แตะเส้นนะครับนั่นหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้ครบ loop จริงๆนะครับเพราะ loop มันก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นจนมาถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้มองนะครับว่า loop ที่มันไปแล้วเนี่ยก็คือ loop นี้นะครับประมาณนี้ ตั้งแต่ลง TD 9 ตรงนี้นะครับแล้วก็มาสุด TD 8 TD 9 ที่เป็น buy ตรงนี้นะครับbuy 9 นี่เป็น sell 9นะครับเนี่ย loop ตรงนี้มันเป็น loop ที่เก็งกำไรนะครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยมันยังลงมาเนี่ยตรงนี้นะครับยังลงมาไม่ถึงโซนล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันอาจจะยึกยืออยู่เงี้ยนะครับวนๆเวียนอยู่ซึ่งยังไม่เลือกว่าจะขึ้นหรือจะเลือกลงนะครับเป็นไปได้ทั้ง2ทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของผมเนี่ยณเวลานี้มันอยู่ไต่เส้นแบบนี้ก็เล่นยากนิดนึงครับเพราะว่ามุมมองมันเป็นแบบ sideway อยู่นะครับสำหรับกราฟวันนะครับก็มันจะวิ่งอยู่แค่นี้นะ เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับแต่เดี๋ยวโอกาสเนี่ยถ้าผมมองนะครับโอกาสก็คือว่าถ้าเพื่อนๆเขากลับตัวกันได้นะครับมันก็จะตามเพื่อนไปนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับในตลาดเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยตัวมันเองมันก็จะลงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดถามเรื่อง demand supply ในเรื่องของการขายปูนนะครับเรื่องของ packaging นะครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่ายังพอมีนะครับแต่อาจจะไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนยุคที่ทุกคนทำมาหากินได้ปกตินะครับก็อาจจะต้องพิจารณาไว้ว่าช่วงนี้เทรดยากนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตัวถัดไปคือ TASCO นะครับ กราฟมันนี่เป็นกราฟที่แปลกเลยนะครับทำจุดสูงสุดไปตรงนั้นปี 2015 2016 นะครับทำสูงสุดอยู่ที่ 44 บาทโดยประมาณนะครับ ก็ขึ้นไปเยอะนะครับ แล้วตอนลงมาเนี่ยก็ดิ่งลงเหวเลยเหมือนกันนะครับจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าไปไกลเหมือนกันนะครับ ทีนี้ สิ่งที่มันเป็นอยู่นะครับ มันเป็นแนวโน้มที่อึดอัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ เนี่ยกรอบเนี้ย โดยที่ว่าสิ่งที่มันทำคือมันก็วิ่งอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ยคือมันวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเทรดเนี่ยมันก็ยากนิดหนึ่งนะครับ ยกเว้นว่าเรามาซื้อในโซนแบบนี้นะครับ ซื้ออย่างนี้เพื่อรอขึ้นนะครับ พอถึงจุดโซนนี้ก็ขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบเล่นแนวโน้มนะครับ แต่ว่ามันหลายเดือนอยู่นะ ถ้าเป็นกราฟมันเนี่ยก็แนวโน้มตรงนี้มันยังเป็น sideway ที่ยังบ่งบอกทิศทางได้ยากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟ week ดีกว่าว่ากราฟ week มันพอที่จะเทรดทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ โอเคในมุมมองกราฟ week นะครับ ตั้งแต่ปี 2018 ขึ้นมาเนี่ยมันทำเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าก็มาตกม้าตายตอน 2020 ก็คือโควิด -19 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองผมเนี่ยก็ ตอนนี้มันก็เหมือนเพื่อนๆนะครับ ที่ว่ามันพยายามจะขึ้นแหละนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันมาเจอโควิด แล้วมันก็ลงไปนะครับ แต่ถามว่าลงลึกไหมนะครับ ก็จาก 23 บาทลงมา 16 บาท ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ แล้วก็แนวโน้มตอนนี้ก็กลับตัวเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ จากที่ผมดูเนี่ยที่เราอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ตอนที่มันนับตอนช่วงดิ่งลงมา เพราะตอนนี้มันทำจุดสูงสุดใช่ไหมครับ 23 บาทกว่า มันก็จะนับแท่งนี้เป็น 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยสัญญาณที่มันควรจะเป็นนะครับ จุดต่ำสุดหรือ bottom ของมันเนี่ยมันควรนับเป็น TD Sell 9 แล้วนะครับ แต่เนี่ยเราเพิ่งเห็นแค่ 6 เองนะครับ มันยังขาดอีก 3 แท่งนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสเหมือนกันว่าการกลับตัวของมันครั้งนี้มันกลับแล้วมันไม่ไหวนะครับ แล้วมันก็จะลงมาเพื่อทำ new low ต่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคาดหวังนะครับว่าถ้าเกิดมันลงมาแบบนี้นะครับ โซนที่เราจะไปรับกันเนี่ยจะเป็นโซนที่เป็นแบบนับ 9 นับ 8 แถวๆนั้นนะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันจะลงมาได้ลึกขนาดไหนนะครับ หรือมันอาจจะไม่ลึกก็ได้นะครับ หรือมันอาจจะไม่ลงเลยก็ได้ด้วยซ้ำนะครับ กลับตัวกลับใจนะครับ ขึ้นไปในทิศทางนี้แทนนะครับ ว่าไม่ลงแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรานะครับ เราไปต่อได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ขยับมาดูกราฟ day กันบ้างนะครับ ในกราฟ day เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยเหมือนลงไม่เยอะนะครับ ตั้งแต่ตอนช่วงมีนามาเนี่ยนะครับ ก็ลงมาแล้วยังมีเด้งได้ด้วยนะครับ พอเด้งได้ด้วยเนี่ย ตอนนี้จริงๆแนวโน้มมันก็ดูเหมือนจะเป็นขาขึ้นย่อมๆนะครับ แล้วก็วิ่งไปแบบเฉยๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เร่งรีบนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าสัญญาณเนี่ยตอนนี้คือจุดตัดเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่จุดตัดตรงนี้แหละเกิดขึ้นแล้วพอขึ้นนะครับ มันก็คือแท่งแถวๆนี้นะครับ ขึ้นไปได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ครบ loop จริงๆนะครับ มันไม่ได้ขึ้นไปแตะไอ้ตรง indicator ข้างบนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้นะครับ แล้วมันก็ขึ้นมาแตะตอนนี้นะครับ ภาพมันจะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าดูจากกราฟแล้วเห็นไหมมันไม่ได้ขึ้นเยอะเลยนะครับมันขึ้นจากกี่บาทเองจาก 16 บาทแล้วขึ้นไปแตะอยู่ที่ 18 บาทนะครับขึ้นไปได้อยู่ 2 บาทนะครับทีนี้หลังจากนี้นะครับคือมันถ้าดู indicator ตรงนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาลงมาเพื่อทำ loop เนี่ย cycle ให้มันครบเนี่ยสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ไม่ควรเข้านะครับสำหรับ TASCO คืออาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่มันจะขึ้นมาแตะถึงเส้นนี้ได้เส้น 20 บาทนะครับให้เป้าไว้เลยนะถ้ามันจะไปตอนนี้มันควรจะไปถึง 20 นะครับหลังจาก 20 เนี่ยมันควรหรือว่ามันลักษณะของมันแล้วเนี่ยอาจจะลงกลับมาที่ 18 บาทได้นะครับหรือว่าแนวรับสุดท้ายเนี่ยจะ 16 บาทเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย target นะครับของมันคือ 20 นะครับแล้วก็ต้าน 1 นะครับต้าน1เนี่ยอยู่ที่ 18 ต้าน 2 อยู่ที่ 16 นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเป้าคร่าวๆนะครับเผื่อไว้ว่าใครจะเอาไปใช้นะครับมันก็จะอยู่ประมาณสัก 20 18 16 นะครับจะได้เอาตัวเลขกลมๆไปมันจะได้ง่ายนะครับ โอเคสำหรับ TISCO นะครับตัวสุดท้าย เราจะเห็นได้ว่าจริงๆมันเติบโตดูดีมาตลอดเลยนะครับขึ้นมาจนกระทั่งปี 2020 เนี่ยต้นปีก็ยังดีอยู่นะครับเพราะว่าตัว TISCO เองนะครับบริษัทที่เป็นตัว ทำของเขาเนี่ยธุรกิจภายใต้ของ TISCO เองอ่ะจริงๆก็ดีๆก็หลายอันนะครับมีทั้งหลักทรัพย์ด้วยนะครับมีธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับทำเรื่องประกันด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นมาของมันเนี่ยมันดีตลอดเลยเพราะว่ามันมีการกระจายภายในนะครับว่าลงในอุตสาหกรรมที่มันหลากหลายนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวธุรกรรมทางการเงินก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็มีแขนมีขานะครับตัวเองเป็นโบรกเกอร์ด้วยเป็นหลักทรัพย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระจายความเสี่ยงค่อนข้างดีนะครับทีนี้พอมันลงมานะครับเราจะเห็นได้ว่ามันลงมาเนี่ยลงหนักมากๆนะครับมันลงจากประมาณ100บาทนะครับลงมาอยู่ที่50กว่าบาทนะครับถ้าจุดต่ำสุดของมันเนี่ยน่าจะประมาณสัก60บาทเนาะอ่ะก็ลงมาประมาณ 40% เลยทีเดียวนะครับสำหรับ TISCO ทีเนี้ยพอลงมาเยอะอย่างนี้นะครับระวังเรื่องกับดักปันผลนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปประกาศปันผลช่วงเดือน3พอดีเนี่ยแล้วราคาปัจจุบันมันลงมาอยู่ที่ตอนนี้ก็ดีดกลับไปประมาณ80แล้วนะครับช่วงที่ลงมาถึง60บาทเนี่ย กับดักปันผลแน่นอนนะครับเราจะเห็นว่าปันผลเกือบ 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ในมุมมองของ week นะครับหลังจากที่มันทำดิ่งลงมาตรงนี้นะครับเราก็เห็นว่า1นะครับข้างล่างเนี่ยทำจุดตัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแท่งตรงนี้มันมาแล้วเขียวมาแล้วนะครับโอกาสแนวโน้มตรงนี้ขึ้นเนี่ยใช่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้นะครับว่ามันจะไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับเป้าถ้าเกิดตอนนี้นะครับตอนนี้มันเป็นแนวต้านเดิมของมันอยู่2อันเนี่ยมันเบรกไปได้แล้วนะครับแนวต้านถัดไปของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 89.5 นะครับเอากลมๆแล้วกัน 90 นี่คือเป้าของมันนะครับถ้ามันสามารถกลับไปตรงนั้นได้เนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าแปลว่ามันฟื้นตัวได้ 30% เลยนะครับถ้ามันขึ้นมาจากตรงนี้นะ ก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ปัจจุบันก็ไม่ถือว่าน้อยนะขยับจากประมาณ60 บาทเนี่ยขึ้นมาถึง81 บาทเนี่ย20 บาทเลยนะ20 บาทนี่น่าจะ 20-30% เลยนะครับขึ้นมาเยอะพอสมควรโอเคในมุมมองของ Day บ้างนะครับ Day เนี่ยอันเนี้ยต้องระวังนะครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่เราเห็นนะครับ ผมเนี่ยเห็นว่ากราฟเนี่ยลงใช่ไหมครับ ทีนี้เรานับ TD มาตลอดนะครับ เราเห็น TD 93 อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ 93 นั่นหมายความว่าตรงนี้คือจบแล้วนะครับ จบในเรื่องของการเททิ้งแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ลงต่อเนาะ แล้วเราก็เห็นว่ามันเริ่มปรับฐานได้นะครับ ก็รักษาแถบเนี้ยแนวเนี้ยนะครับ 68 จนถึงสัก 62 เนี่ยรักษาไว้ได้ แล้วรวมกับกราฟเนี่ยลงมาตัดข้างล่างเนี่ยพร้อมที่จะไปแล้วนะครับ รวมถึง MACD จริงๆก็มานะ แต่มาช้านิดนึง MACD ก็เป็นการ confirm ครับว่าตอนนี้มันพยายามจะขึ้นนะครับ แล้วมันก็ขึ้นได้จริงๆ ขึ้นไปแบบเยอะพอสมควรนะครับ จาก 60 บาทไป 81 อย่างที่บอกนะครับ กราฟข้างบนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันขึ้นมาแบบ วิ่งอยู่บนแบบ RSI อ่ะ RSI 80 อ่ะมันวิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะครับ ทีนี้ความน่ากลัวคือพอมันไปค้างอยู่ข้างบนได้นานเนี่ย โอกาสที่จะลงมาแบบแรงๆตรงนี้นะครับ แล้วทำให้กราฟเนี่ยลงแบบเป็นแท่งยาวๆลงมาได้เลยเนี่ย ก็มีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ จริงๆเนี่ยตรงนี้มี TD9 นะครับที่เป็น buy 9 แต่พอ buy 9เนี่ยแล้วแท่งต่อไปมันยังขึ้นกันได้เนี่ยหมายความว่าตรงนี้แรงซื้อหมดรอบแรกแต่รอบ 2 ก็ยังมาต่อนะครับ ทีนี้ตอนนี้ 6 แล้วนะครับ ก็อาจจะนับไป 7 8 9 แล้วเราดูกันอีกทีว่าไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อได้อีกมันคงขึ้นแล้วล่ะครับ ก็ไปเจอเป้าที่บอก 90 นะครับ แต่ถ้าตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ บอกว่านับ 9 ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ท้อใจนะครับลงมาแทนเป้าที่ให้ก็คือ 78.25 นะครับ 73.5 ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ target ไว้นะครับ target คือ 90 นะครับ ต้านนะครับ ก็คือ 78.25 นะครับ กับอีกต้านหนึ่งก็คือ 73.5 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดขึ้นได้ก็ 90 ถ้าขึ้นได้ลง ถ้าเกิดขึ้นไม่ไหวเนี่ยก็ 78.25 73.5 ก็เตรียม cut loss กันด้วยนะครับ ก็มุมมองของ Tisco ก็ประมาณนี้น่าจะเหมือนกับตัว BBL นะจริงๆอ่ะคือธุรกิจที่เป็น ธุรกิจที่มันมีการปล่อยสินเชื่อนะครับ การ บริหารจัดการสินทรัพย์ที่มันเป็นหนี้นะครับ ต้องพึงระวังไว้นะครับ ว่าถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะเละเทะก็พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าของเสียอยู่ในมือเยอะก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ว่ามันจะไม่ไหวนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านกราฟหุ้น 4 ตัวนะครับ BBL นะครับ SCC TASCO แล้วก็ TISCO นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์จากการอ่านกราฟตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ในการเทรดสัปดาห์นี้นะครับ ภาพรวมแล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีความผันผวนนะครับ เพราะเกิดใครไม่แม่นจริงก็นั่งทับมือไว้ก่อนดีกว่านะครับ การนั่งทับมือบางทีไม่เข้าไปยุ่งกับตลาดในช่วงผันผวนน่ะอาจจะดีกว่าการที่เราไปเสี่ยงก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงผันผวนก็ทำใจให้สงบนะครับ ถ้าสู้ไม่ไหวก็พักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกันในอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ ก็ รอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้นะครับดีไม่ดีมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการลงครั้งใหญ่ก็ได้นะครับก็พึงระวังไว้นิดหนึ่งนะครับโอเคถ้าใครอยากดูหุ้นตัวไหนนะครับสามารถส่งมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจับขึ้นมารีวิวให้นะครับอ่านกราฟให้ฟังนะครับก็ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น4ตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนไดอารี่การเงินสวัสดีครับ